สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ดูผักตีนตุ๊กแกสิคะเพื่อนๆ มันอวบมากเลย มันปนกับผักอันนี้ผักที่ยายเพ็ญเก็บ ชุดแรกดู โอ้ไม่ได้ใส่ถุงมือเนาะ ไม่เก็บก็ไม่ได้ละค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า ยายเพ็ญชอบกินผัก ชอบเก็บแล้วก็ชอบกิน ยอดอวบๆใหญ่ๆ เก็บเอายอดๆมันเลย งามมากเลยค่ะ ดูยอดมันแข็งกันขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวไปเอากอนู้น ผักตีนตุ๊กแกดูง่ายมากเลยค่ะ มันเหมือนตีนตุ๊กแก โอ้ มันงามมันอวบ เก็บ แค่กอสองกอก็เต็มกำมือแล้วค่ะ เมื่อเช้านี่ก็กิน ผัดผัก ขึ้นเป็นกอกอ เมื่อเช้าก็กิน ผัดผักกูดมา ไม่ได้ใส่เนื้ออะไรเลย อร่อยรสชาติดีมากเลยค่ะ ใส่รสดี ก็เลยรสดีไปเลยค่ะ <laughs> สองดอกสองยอด อุ้ยแค่นี้ก็พอแล้วค่ะเพื่อนๆนู่น ยอดอวบมากเลย เก็บผักฝั่งแม่น้ำ ได้บรรยากาศไปด้วยค่ะเพื่อนๆ ฝนก็ตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ <laughs> แต่ก็จะเก็บมัน ดูป่านี้สิคะเพื่อนๆ ถอดยอดออกมา สวยๆทุกยอดเลยค่ะ งามมากเลยค่ะ เก็บช้าเดี๋ยวมันก็จะออกดอกแล้ว กอใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ เก็บเอาผัก เก็บเอาบรรยากาศ โอ้ย กอใหญ่มากๆค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญจะเก็บสักหน่อย ถ่ายให้เพื่อนๆดู จะได้สะออนไปกับยายเพ็ญค่ะ <laughs> ไปเก็บ เก็บ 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 เอาแต่อ่อนอวบๆทั้งนั้น ไม่เก็บต่ำหรอกค่ะ เก็บสูงๆ เอายอดมัน เอาหลุดมือไป ยอดหนึ่ง เอาเก็บเอา เด็ดแค่แล้วก็เอาไปด้วย เอาอันนี้รวบเลย รวบเลย รวบเลย หลายๆยอดพร้อมกัน เพราะมัน ขึ้นให้เก็บเนาะ กำลังอ่อนๆเลยค่ะ รีบเก็บรีบเก็บ เดี๋ยวมันก็แก่แล้ว เอ้ย อยากจะทอดไข่ให้ พ่อบ้านกินจังเลย กินผักด้วยกันแต่เขาไม่ยอมกิน <laughs> ก็หาว่าหญ้า <laughs> ยายเป็นกินหญ้า <laughs> ตลกดี <laughs>